สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะที่ช่อง DIY by PIMAI หากชมคลิปแล้วชื่นชอบก็กดติดตามกันด้วยนะคะ หาจุดกึ่งกลางของเส้นไหม เพื่อใช้ถักเป็นห่วงสำหรับจุดเริ่มต้น ในการถักห่วงจุดเริ่มต้นครั้งนี้จะถักทั้งหมด 16 ครั้ง ดังนั้นเราถักเริ่มต้นจากจุดกึ่งกลางจึงจะถักข้างละ 8 ครั้ง ถักด้วย forward backward knot จำนวน 8 ครั้ง เมื่อถักครบทั้ง 8 ครั้งแล้ว ให้กลับด้าน ถักอีกข้างหนึ่งอีก 8 ครั้ง ถักด้วย forward backward knot เช่นเดียวกัน เพื่อให้ได้ลวดลายตามที่ต้องการ ต้องเรียงลำดับสีของเส้นไหมตามที่แสดง ในการถักสร้อยข้อมือนั้นจะเป็นการถักตามแถว โดยเริ่มจากซ้ายไปขวา สร้อยข้อมือที่เราจะถักในวันนี้นั้น มีรูปแบบในการถักทั้งหมด 14 แถวด้วยกัน มาเริ่มต้นถักกันได้เลยค่ะ ถักซ้ำแถวที่ 1 ถึงแถวที่ 14 จนกว่าจะได้ความยาวตามที่ต้องการ